ครับ
อ้าว
วันนี้น้องแม่มูมาดูรถแมคโครนาครับ
ไหนรถแมคโครอยู่ไหนอะลูก ไหนพาเพื่อนๆไปดูหน่อยเร็ว อ่ายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ลูกอ่านั่น รถแมคโครเขามาทำอะไร หืม
มาจาก
ยืนอยู่ตรงนี้มามายืนอยู่ตรงนี้อ่ะอ่ะนโมโมมานี่ลูกดินโม พอแล้วอย่าไปใกล้ลูก นี่มายืนอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขึ้นมายืนตรงนี้พออุ้มขึ้นยืนเนี่ยนี่ไหนจะได้รถแมคโครจะได้ไม่ถึงเนี่ย อู้ อ่ะ น่านแมคโครมาดูรถแมคโครนะอ่า เขามาทำอะไรอ่ะลูก
มาซ่อมท่อ
มาซ่อมท่อเหรอ
ใช่
นโมได้ขี่รถแมคโครไหมบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่ได้ขี่
อ่ะดูอะไรมาเนี่ยแขนไปโดนหินเล่นหินมาใช่ไหมไหนดูดิ
ใช่ครับ
โอ้ดีใจไหมไม่ต้องลงลูก เดี๋ยวรถเข้า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เพื่อนฟังก่อนเดี๋ยวเราให้เพื่อนฟังก่อน
ตอนนี้
พ่อก็อยู่นี่
ตอนนี้หนูหนูไปดูนะครู มัน มันมันกำลังทำดิน
หนาแล้วครับนโมดูรถแมคโครนะครับตอนนี้
ทำเป็นรางรถไฟได้
อย่าไปใกล้นะลูก มาแล้วนะรถแมคโครเข้ามาแล้วนะถอยมาเลย นั่นนั่นนั่นเห็นไหมคันใหญ่เลยขึ้นมานั่งตรงนี้ขึ้นมานั่งตรงนี้ หนูจะขับรถแมคโครไหม ไม่ไปครับลูกไม่ไปครับลูก
ตอนนี้มีรถถังด้วยนะครับทุกคน
มันมีรถน้ำถักด้วยเหรอ
แล้วแล้วแล้วก็แล้วแล้วรถน้ำถังเขาแล้วรถน้ำถัง นั้นขนดินไป
แต่รถถักเขามาทำอะไรไหนเล่าให้เพื่อนฟังสิ
มันมันมันมาขนดินกับรถแมคโคร
อ๋อเหรอนั่น อ่าไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไปมานี่มานี่ เดินมาหาพ่อมา เออเออยืนอยู่นี้ก็เห็นเนี่ยเนี่ย มานี่มา โอเคมาแล้วให้เพื่อนฟังหน่อยแล้วมันเป็นยังไงมาแล้ว ฮะนั่น ลงมานี่ก่อนลูก มาเล่าให้เพื่อนฟังก่อน
ไม่ใช่มันไหน
ไหนเล่าให้เพื่อนฟังซิเป็นยังไงบ้าง
มันระบบเดินหน้ามันระบบถอยได้
อืม อย่าไปใกล้สิลูกมานี่มา มานี่มาบอกเพื่อนๆก่อน มาบอกเพื่อนๆก่อนมานี่มา
ตอนนี้หนูกำลัง ตอนนี้หนูกำลังขึ้นสะพานดิน เพื่อนๆ
อย่าบอกเพื่อนว่าวันนี้ก็เพื่อนๆที่ดูแล้วอย่าบอกว่าเพื่อนๆหน่อยอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดติดตามค่ะกดแชร์ไลค์กดกระดิ่งให้หนูนะบูด้วยนะคะ
อ่ะขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับ